สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เราจะมาดูกันนะว่าพลังงานความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ในในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะ เมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณ น่าจะอยู่ในจุดที่แบบ มีสิทธิ์เลือกนะ มีโอกาสเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานทางความรักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสให้คุณเข้ามานะคะ เอ่อ ไพ่แปดดาบแล้วก็เก้าเหรียญ โอเคเนี่ย ในเรื่องของการเงินอย่างที่นกบอกเนาะ คุณอาจจะแบบ อยู่ในจุดที่ มั่งคั่งนะคะ มีโอกาสเข้ามาทำให้คุณก็มีเงินเข้ามาแบบ มากมายจริงๆนะคะ ในช่วงนี้ก็คือปังมากๆนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วคุณนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์ มีตัวเลือกนะคะ หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยกับแปดดาบเนาะ เป็นอะไรที่คุณอาจจะยัง อึดอัดเนาะ หรือความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ เรายังมองไม่เห็นอนาคตอะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณ คุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์มากๆแหละนะคะ มาดูซิ แล้วความรักเป็นอย่างไรอีกคะ เมถุน ควีนเหรียญนะคะ พลังงานของ ธาตุดินเนาะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็พลังงานของธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ก็ไม่ไม่ไม่ก็ได้เนาะ อืม นกมองว่าจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น นะ คือคนคนนี้ ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณก่อนหน้านี้ หรือเขามีตัวเลือกอะ เขาจะตัดสินใจแล้วนะ นะ ไพ่ของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ เขา เขามองเห็นแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่มีผลต่อใจเขามากที่สุดนะคะ เป็นคนที่มีค่านะ เป็นคนที่แบบ วางตัวดีนะคะ ดูสวยดูหล่อดูแพงนะคะ ตัวคุณอะนะ ดูมีคลาสนะคะ แล้วก็ คือนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเขา อืม สับสนนะคะ หรือไม่แน่ใจ มาสักพักหนึ่งแล้วอะ นกมองว่าถึงเวลาที่เขาจะตัดสินใจนะ ถึงเวลาที่เขาชัดเจนในใจเขาแล้วแหละนะ ว่าคุณเนี้ยแหละ คือคนที่เขาอยากจะ แต่งงานด้วยนะคะ อยากให้เป็นคู่ชีวิตอะ ไพ่สี่คทาเนาะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยเป็นยังไงคะ ไพ่ Hermit นี่ไงไพ่ของการตื่นรู้ไพ่ของการที่แบบ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเขาตามหาคำตอบเนาะว่า ใครนะคะคือคนที่เขา ปรารถนาหรือว่าเขาเรียนรู้อยู่ก็ได้นะที่คุณ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณกับเขาได้เรียนรู้กันเขาก็รู้แล้วนะคะว่าคุณเนี้ยแหละนะเป็นคนที่ มีความหมายต่อใจเขานะคะเป็น คนที่เขาอยาก จะได้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะเนาะ เนี่ยมีไพ่ของการแบบตื่นรู้นะคะถ้าเขาตามหาใครสักคนหนึ่งในชีวิตของเขาเขาก็ได้เจอแล้วนะ ถ้าไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ก็รู้แจ้งแล้วนะคะตื่นแล้วเนาะ มีพลังงาน ราศีกันนะคะ ชาววันพุธนะคะขึ้นมาเนาะ สองเหรียญ นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาอยากมีอนาคตกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะลังเลนะนกมองว่าเขากลัวเขาอาจจะเคยมีบาดแผล บาดแผลในอดีตนะคะหรือเขาแบบไม่กล้าเนาะถอดใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ เครื่องมือสื่อสาร แอปพลิเคชันต่างๆเป็นคนไกลได้เนาะ เนี่ยบางท่านบางคนคบอยู่กับคนที่อยู่ในแถบที่หนาวเย็นนะคะมีหนวดมีเคราได้เนาะ นกมองว่าก่อนหน้านี้คือเขาอาจจะยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ได้ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีตัวเลือกทางเลือกนะ ตอนนี้เขามั่นใจแล้ว นะคะเขามั่นใจมากๆเลยว่าเป็นคุณอะ เนี่ยเขาคิดเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้วนะคิดวางแผนแล้วนะ วางแผนการเดินทางวางวางแผนเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะอยากพัฒนาเนาะไพ่หนึ่งถ้วยค่ะคุณคือ ความรักที่ทำให้เขารู้สึกใจฟูนะเป็นความรักที่แบบเข้ามาทำให้หัวใจของเขาเนี่ยนะคะกลับมากระชุ่มกระชวยนะคะมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเนาะ หัวใจของเขาสดใสมากๆเลยนะคุณคือ ความรักนะคะที่เขารักคุณมากๆนะเป็นความรักที่รักแบบจริงใจเนาะ พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนมาดู action ของเขาหน่อย action ของเขานะคะไพ่แปดไม้นะคะเจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารเนาะ ไพ่สี่ดาบ action ของเขา บางท่านบางคนเจอกับคนที่เขาโสดมานานเนาะหรือว่ามีเรื่องของระยะทางระยะห่างนะคะ โอ้ไพ่ The Sun เห็นไหม คือนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ยนะสิ่งที่เขาจะ action ก็คือจะมีเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนขึ้นนะไพ่ The Sun เขาได้เจอความรักที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะเขาอาจจะแบบเดินทางมาหาคุณนะคะเขาอยากเจอหน้าคุณนะแบบใกล้ชิดอะหรือยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะมาอยู่ใกล้ๆคุณก็ได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเดี๋ยวนกขอดูไพ่สี่ดาบนะคะสี่ดาบคืออะไรนะคะไพ่หนึ่งดาบโอ้ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่แน่ใจเขาเงียบเงียบนิ่งๆนะคะหรือว่าเขาไม่เลือกสักทีเนี่ยเขามั่นใจแล้วนะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมั่นใจคือเขาตัดสินใจละว่าเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่งต่อให้มีอุปสรรคมีความยากยังไงนะคะเขาก็ไม่สนใจละนะคือเขาคิดถึงการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไพ่ใบเนี่ยคืออยากพัฒนาแล้วอะพัฒนาเลยอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นการตัดสินใจนะคะหรือคุณเนี่ยก็น่าจะแบบได้ใจเขาไปแล้วนะคะชนะใจเขาไปแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะมีธนูขึ้นมานะคะหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์นะนี่ก็เป็น action ของเขาคุณคุณจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยจะชัดเจนกับคุณนะแล้วก็การกระทำนะคะ action ต่างๆเนี่ยจะชัดเจนมากเขาจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะขอดูนะคะว่าแล้วแนวโน้มสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะคะเนาะเนี่ยคนที่ไม่ใช่สำหรับเขาก็จะออกไปจากชีวิตเขาคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณก็จะออกไปจากชีวิตคุณเช่นกันคุณทั้งคู่นะเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะนะเป็นเป็นในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตเนาะถ้าอยากแนะนำอะไร Queen of Swords นะคะบางคนก็อาจจะได้เจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกันนะคะหรือเป็นคนที่แบบมีเคมีที่ตรงกันนะคะพลังงานชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะ Emperor นะคะพลังงานของต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองก็ได้เหมือนกันคนคนนี้เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะเนาะคุณเขามีคุณในใจอ่ะคุณได้ใจเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะนะเขามองว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์นะคะเป็นคนสวยเป็นคนเก่งเป็นคนหล่อนะคะเนี่ยเขาจะ เขาจะมีคุณเนี้ยแหละนะ เป็นคนรักของเขานะ เขาเลือกคุณนะคะ เขาก็น่าจะเชื่อแหละว่าเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันได้นะคะสำหรับไพ่สองถ้วยนี้นะ จะมีความแบบคลั่งไคล้กันมากๆ แล้วก็ดึงดูดกันมากๆนะคะ ระหว่างคุณและเขา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกๆการ support ให้กับช่องของเรานะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะ add ไลน์ค่ะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ น้ำมันว่านของเรานะคะ ก็จะเป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ได้สะดวกมากนะคะเนาะแล้วก็สะดวกในการพกพานะคะ มีกลิ่นที่หอมนะคะ กลิ่นที่ดีเนาะขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ